ในโลกใต้ท้องทะเลที่ซ่อนความมหัศจรรย์นับไม่ถ้วน มีสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่ดูเรียบง่าย แต่กลับแฝงด้วยความงดงามและความเข้มแข็งที่น่าทึ่ง นั่นคือสตาร์เขียว หรือที่เรารู้จักกันในนาม Green Star Polyp ปะการังอ่อนชนิดนี้เปรียบเสมือนพรมเขียวมรกตที่คลี่คลายไปตามโขดหิน ราวกับท้องทุ่งหญ้าใต้สมุทร เมื่อกระแสน้ำพัดผ่าน โพลิปเล็กๆนับพันจะเต้นระบำอย่างสง่างาม สร้างภาพที่ชวนให้หลงใหล วันนี้เราจะพาทุกคนไปสำรวจโลกของสตาร์เขียว ตั้งแต่ต้นกำเนิดในท้องมหาสมุทรไปจนถึงการดูแลในตู้ปะการัง และเราจะได้ยินประสบการณ์ตรงจากผู้เชี่ยวชาญในการเลี้ยงสตาร์เขียว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Phitsanulok Reef ช่องทางแห่งการเรียนรู้โลกใต้ท้องทะเล สตาร์เขียวเป็นชื่อที่คนไทยเรียกขานกันอย่างคุ้นเคย ในภาษาอังกฤษรู้จักกันในชื่อ Green Star Polyp หรือย่อเป็น GSP ส่วนชื่อทางวิทยาศาสตร์คือ Briareum ในวงการเลี้ยงปะการังชาวบ้านมักเรียกสั้นๆว่า GSP หรือสตาร์เขียว สตาร์เขียวจัดอยู่ในไฟลัมไนเดเรีย ชั้นแอนโทซอร์ อันดับออกซิออนาเนเชีย ซึ่งเป็นกลุ่มปะการังอ่อน พวกมันมีความสัมพันธ์ใกล้เคียงกับปะการังหนังและปะการังต้นไม้ สิ่งที่น่าสนใจคือ สตาร์เขียวไม่ได้สร้างโครงสร้างแคลเซียมคาร์บอเนตแบบปะการังแข็ง แต่มีโครงสร้างภายในที่เรียกว่า สเปคคูช ซึ่งเป็นแคลเซียมไซส์เล็กๆ ที่ช่วยค้ำจุนและปกป้องตัวโพลิป สตาร์เขียวสามารถพบได้ทั่วไปในมหาสมุทรอินโดแปซิฟิก ตั้งแต่ทะเลแดงไปจนถึงเกาะแปซิฟิกใต้ ในน่านน้ำไทยเราสามารถพบพวกมันได้ตามแนวปะการังในอ่าวไทยและทะเลอันดามัน พวกมันชอบอาศัยบนโขดหิน ซากปะการัง และพื้นผิวแข็งต่างๆ ในระดับความลึกตั้งแต่ผิวน้ำจนถึงประมาณ 40 เมตร โดยเฉพาะในบริเวณที่มีกระแสน้ำปานกลางถึงแรง และได้รับแสงแดดเพียงพอ สตาร์เขียวเป็นปะการังที่มีความอดทนสูง สามารถรอดชีวิตได้ในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลง จึงมักพบได้ในบริเวณน้ำตื้น ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิและความเค็มมากกว่าน้ำลึก สตาร์เขียวมีลักษณะเด่นที่สวยงามและจดจำได้ง่าย โครงสร้างพื้นฐานประกอบด้วยส่วนแมทสีม่วงหรือสีเนื้อ ซึ่งเป็นเนื้อเยื่อหนาที่แพร่กระจายไปตามพื้นผิว จากแมทนี้จะมีโพลิปเล็กๆนับร้อยนับพันโผล่ขึ้นมา แต่ละโพลิปมี 8 หนวดเรียงรอบปากคล้ายดอกไม้เล็กๆ สีเขียวมรกต บางสายพันธุ์มีสีเขียวอมน้ำเงิน หรือเขียวอมน้ำตาล ขึ้นอยู่กับชนิดของซูแซนเทลลี่ที่อาศัยอยู่ภายใน ซูแซนเทลลี่เป็นสาหร่ายเซลล์เดียวที่อาศัยอยู่ภายในเนื้อเยื่อของปะการัง พวกมันทำหน้าที่สังเคราะห์แสงและแบ่งปันอาหารให้กับสตาร์เขียว เป็นความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกันที่สมบูรณ์แบบ เมื่อได้รับแสงและกระแสน้ำที่เหมาะสม โพลิปจะเปิดตัวออกมาเต็มที่ สร้างภาพพรมเขียวที่สวยงาม แต่เมื่อตกกลางคืนหรือรู้สึกอันตราย โพลิปจะหดตัวกลับเข้าไปในแมท ทำให้เห็นเพียงผิวสีม่วงเข้ม สตาร์เขียวมีอัตราการเติบโตที่รวดเร็วเมื่อเทียบกับปะการังชนิดอื่น แมทจะค่อยๆคลานไปตามพื้นผิว ขยายอาณาเขตอย่างช้าๆ แต่แน่นอนในสภาพที่เหมาะสม พวกมันสามารถขยายได้หลายเซนติเมตรต่อเดือน การสืบพันธุ์ที่นิยมในตู้ปลาทะเลคือ การแบ่งตัวแบบไม่อาศัยเพศ โดยการแตกหน่อหรือการแยกส่วนของแมท สำหรับผู้ที่สนใจเลี้ยงสตาร์เขียวในตู้ปะการัง สิ่งที่สำคัญที่ต้องเข้าใจคือ ค่าพารามิเตอร์น้ำและแสงสว่าง ค่าน้ำที่เหมาะสมได้แก่ อุณหภูมิ 25-30 องศาเซลเซียส เหมาะสมที่สุดประมาณ 25-28 องศา ความเค็ม 33-35 ppt ค่า pH 8.1-8.4 ค่าแคลเซียม 380-450 ppm แมกนีเซียม 1,250-1,350 ppm ค่าอัลคาไลน์ 8-12 dKH ไนเตรตต่ำกว่า 20 ppm ฟอสเฟตต่ำกว่า 0.1 ppm สตาร์เขียวต้องการแสงปานกลางถึงแรง ประมาณ 100-200 พาสำหรับผู้เริ่มต้น ควรวางในบริเวณที่ได้รับแสงปานกลางก่อน แล้วค่อยปรับตำแหน่งตามการเติบโต สิ่งสำคัญคือต้องมีกระแสน้ำที่ดีเพื่อช่วยขนอาหารมาสู่โพลิปและพัดพาของเสียออกไป กระแสควรเป็นแบบสุ่มและไม่รุนแรงเกินไป แม้สตาร์เขียวจะได้พลังงานส่วนใหญ่จากซูแซนเทลลี่ แต่การให้อาหารเสริมจะช่วยให้เติบโตดีขึ้น เราสามารถให้แพลงก์ตอนเล็กๆ เช่นไซโคพีชและโรติเฟอร์ สัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง
เดี๋ยวช่วงนี้เราจะมาอยู่ในช่วงที่เราจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการเลี้ยงตัว Green Star Polyp กันนะครับผมวันนี้ผมอยู่กับคุณเอ็มนะครับสวัสดีคุณเอ็มครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเดี๋ยวมาดูที่คำถามแรกกันวันนี้ผมเตรียมคำถามมาประมาณสัก4-5หัวข้อเดี๋ยวเริ่มที่คำถามนี้นะครับผมสตาร์เขียวเนี่ยถือว่าเป็นปะการังที่เหมาะกับมือใหม่อันนี้จริงหรือไม่ครับ
ใช่แล้ว
ก็คือเหมาะกับมือใหม่เลย
ใช่ เพราะว่า 1 ก็คือ เขาค่อนข้าง ก็คือทน เนาะ แต่ว่ามีปัญหาหลาย ๆ คนที่เลี้ยงไม่ได้ ครับ สำหรับมือใหม่เองนะ มีหลายคนที่ น่าจะถาม ๆ กันในกลุ่มบ้างอะไรบ้างว่า มันไม่บาน อะไรพวกนี้ แต่ถามว่ามันเป็นตัวเริ่มต้นที่ดีตัวหนึ่ง อือฮึ สำหรับสายที่เป็น สายแบบพลิ้วไหวแล้วเป็นทุ่งหญ้านะ ถ้าคนที่ชอบ ใช่
ก็มีความเขียวน่ารัก
อืม ก็คือเขียวพลิ้วไหว ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยตัว Green Star Polyps อะมันมีหลากหลายมากครับ คำว่าหลากหลายคือหลากหลายสี หลากหลายชนิดขน แค่เปลี่ยนฝั่งกันนิดหน่อยเนี่ยก็เปลี่ยนแล้ว ใช่ มันอยู่ที่ว่าเจอที่ไหน หรืออะไรแบบไหน
ก็คือโดยรวมก็คือเหมาะกับมือใหม่
ประมาณหนึ่ง
นะครับเริ่มต้นได้
ใช่ ๆ เริ่มต้นได้
แล้วก็คำถามต่อไปนะครับ
ครับ
หลายคนบอกว่าสตาร์เขียวเป็นปะการังที่รุกรานจริงหรือไม่ครับแล้วเราควรระวังยังไงบ้าง
คือคำว่ารุกรานเนี่ย ก็จริงส่วนหนึ่ง แล้วก็ไม่จริงด้วย
รุกรานในที่นี้เดี๋ยวผมอยากให้คุณเอ็มขยายความนิดหนึ่ง
ได้
รุกรานนี่หมายความว่าขนเขาหรือว่าโพลิปเขาจะไปขยายตัวออกไปเต็มตู้หรือว่ายังไง
คือมันสามารถจะลามได้ไวกว่าปะการังชนิดอื่น ในบางกรณีเนี่ยเราอาจจะเห็นว่า อย่างตัวของอ่อนเอง ก็คือ Star Polyp เนี่ยเขาอยู่ในของอ่อนเนาะ
ครับ
ถ้าเราเลี้ยงผสม ๆ อะ บางครั้งเราจะไปเจอว่าเลี้ยงกับ LPS ก็คือไม่ว่าจะเป็น Hammer Torch อะไรพวกนี้
ครับ
เป็นตระกูล LPS แล้วมันขึ้นไปลามติดเขาแบบนั้น อืคำว่ารุกรานคือการลามไวเรียกว่าอย่างงี้ดีกว่า
เป็นการลามเจริญเติบโตไว
ใช่ เจริญเติบโตไวอาถูกต้องก็คือการแตกไปได้ไกลขึ้นไกลขึ้นไกลขึ้นเยอะขึ้นเนื้อที่กว้างขึ้นเรียกว่าอย่างงี้เนาะมันเลยมีปัญหาว่าถ้าเราวางในตำแหน่งที่ไม่ถูกต้องหรือเราไม่ได้คิดไว้ว่าเราจะต้องจัดการมัน แบบนั้นมากกว่าครับนอกนั้นก็เฉยๆเรียกว่ารุกรามไหม
จริงๆใช้ได้หลายหลากหลายศัพท์อาจจะเป็นการเจริญเติบโตที่ไวลามไว
เจริญเติบโตไว อา
ลุกลามก็ได้ก็ แต่ผมมองว่าเรียกว่าเจริญเติบโตไวก็จะดีกว่า
อืมๆใช่
เราแค่ต้องเตรียมพื้นที่ให้พอใช่ไหมครับ
ใช่1 ก็คือมีพื้นที่ให้เขา2ก็คือเราดูว่าเฮ้ยพอมันถึงจุดนี้แล้วเราก็ต้องตัดเขาหรือเปล่า
อา
อามากกว่าแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรครับ
ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก
ครับ
หากใครต้องการเลี้ยงก็ควรจะหาตำแหน่ง
ถูกต้อง
ที่เหมาะกับเขาด้วย
ถูก
ครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาที่คำถามที่3นะครับตรงนี้ศัตรูทางธรรมชาติของสตาร์เขียว มีอะไรบ้างนะครับ
ก็จะมาเหมือนเดิมก็คือเป็นปูบางชนิดที่รื้อชอบรื้อพอบางทีมันรื้อเนี่ยบางทีมันไม่ได้กินด้วยนะคือรื้อไป
หรือเล่นๆเลย
เออใช่คือรื้อเพื่อหาอะไรกิน แล้วก็ผีเสื้อ Angel บางตัวแต่ก็ยังอยู่ในสายพันธุ์ที่เขากินอยู่แล้วนอกนั้นก็จะไม่ค่อยครับอย่างแก้วเองก็ไม่ได้ไปจิกอย่างตัววัวเองก็ไม่ได้ไปทำอะไรเขา
ก็อาจจะเป็นปูบางชนิดนะครับแล้วก็ปลา
ใช่ปูบางชนิด
Angel บ้าง ก็จะเป็นปลาส่วนใหญ่ที่ผมสัมภาษณ์มา
ครับ
ปลา Angel นี่อันตรายกับปะการังมาก
ใช่
ส่วนมากนี่คือ จะเล่นหรือว่ากินเขาส่วนใหญ่เลย
เพราะว่าเขาเป็นอาหารอยู่แล้วครับมันเป็นตัวเอาไว้คุม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก Angel ใหญ่ ที่มักจะกิน
แล้วก็ ถ้า Star Polyp ในตู้ที่
ครับ
เริ่มไม่ค่อยสดใส
ครับ
Polyp เปิดไม่เต็มที่ ก็จะเป็นสาเหตุจากอะไรครับ
เอา เข้ากันทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าสายพันธุ์ไหนก็ตามนะสิ่งที่มักจะเจอคือเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องแสงสองก็คือเรื่องของกระแสน้ำสามก็คือเรื่องสายเรื่องค่าพารามิเตอร์ของน้ำ
ครับ
ของตู้เรานี่แหละมักจะ มีจะอะไรสามอันเนี้ยสักข้อหนึ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมันทำให้สีเพี้ยน ไม่บาน ตะไคร่ขึ้น คราวเนี้ยก็จะมีหลายๆคนนะครับก็คือลูกค้าผมเองแล้วกันหลายๆคนเนี่ยเขาก็ บางทีก็จะมาถามเราว่าเฮ้ยทำไมพี่มันถึงไม่บานมันถึงแบบ มีอะไรหรือเปล่ามันต้องเกิดจากอะไรบ้างอย่างเงี้ย บางทีมันเป็นได้แค่ตะไคร่อะครับ ตะไคร่ขึ้นคุมเนี่ยแล้วไม่ได้ดูอา พอตะไคร่ขึ้นคุมปุ๊บพวกเนี้ย ตะไคร่อะมันก็มักจะมีพิษระดับหนึ่งนะ
อืม
แสดงว่าถ้ามันขึ้นแล้วอะมันต้องมีปัญหาแน่นอนว่ามันเกิดจากอะไรก็อาจจะมาจากแสงที่แรงไปของเสียที่มากเกินไป อย่างตัวต้นคลิปเนี่ยเราก็มีเรื่องเราบอกพารามิเตอร์ของน้ำอยู่แล้วอะ
ก็คือเป็นค่าพื้นฐานที่
ใช่ที่ควรจะ
ควรจะเซตเลย
ถ้ามันทำได้อะผมว่ามันจะไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าถามว่าตัว Star Polyp เองเนี่ย Green Star Polyp อะครับเราเลี้ยงได้เกือบจะทุกแสง เลยนะถ้าแสงที่สามารถสังเคราะห์แสงได้ก็คือไฟอ่อนนะหลักแบบ50พา60พายังอยู่เลยเออมันก็ยังมาปกติอะแสดงว่าต้องดูอย่างค่าอื่นมากกว่า อืม
โอเค ก็หลักๆก็จะเป็นเรื่องของกระแสน้ำค่าพารามิเตอร์
ใช่ๆ
ที่ต้องเซตให้มาตรฐานที่สุด
ถูกต้อง
และตรงนี้นะครับผมอยากให้แชร์เรื่องเทคนิคในการขยายพันธุ์
ครับ
ของสตาร์เขียว คุณยังมีเทคนิคอะไรบ้างที่จะทำให้เขาขยายพันธุ์ได้ดีขึ้น หรือว่ามีเทคนิคเพิ่มเติมในการตัดแต่งกิ่งหรือเปล่า
ปกติแล้วผมมักจะเลี้ยงรวมกันเพราะว่าถ้าตัดแล้วบางครั้งมันโตช้ายิ่งแบบพอเราตัดชิ้นเล็กมากๆอะยิ่งโตช้าเราก็เลยใช้วิธีการ เลี้ยงอันนี้ Star Polyp ของที่ร้านอะ เรา เลี้ยงด้วยการสังเคราะห์แสง100%นะ
อืม
เราไม่มีการให้อาหารเลย
ครับ
ครับ ถามว่า มันจะมีอะไรที่ทำให้โตได้ไว ผมจะเลี้ยงค่า NO3 อยู่ที่ไม่ต่ำกว่า10มันจะโตไวมาก ก็คือ NO3 อยู่ในช่วง10ถึง15เนี่ยมักจะดีมากแล้วก็ ไฟแรงไหม ก็ไฟกลางๆนะผมไม่ได้เลี้ยงไฟแรงมากผมเลี้ยงไฟกลางแล้วก็กระแสน้ำที่ ไม่แรงด้วยนะ คือ กระแสน้ำประมาณหนึ่งแค่ไหลผ่านแล้วโยกคือดีนะดีกว่าแค่นั้นเลยครับ แต่ไม่ได้บอกว่ามันจะโตแบบเดือนหนึ่งโอ้โฮแบบกระจกแผ่นหนึ่งจะเต็มเลยก็ไม่ใช่นะ คือแผ่นสมมุติว่าแผ่นเนี้ย30กว่านิ้วเนี่ย ปีหนึ่ง6เดือนปีหนึ่งมันจะเริ่มเต็ม
ก็อาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่ง
ใช่ไม่ใช่แบบ2เดือน3เดือน
อา
ไม่แบบนั้น อืม
เดี๋ยวมาที่คำถามสุดท้าย
ครับ
ตรงนี้คำแนะนำสำหรับ คนที่อยากจะเริ่มเลี้ยงสตาร์เขียว คุณเอ็มอยากแนะนำอะไรบ้าง
ก็ตั้งใจให้ดี
อืม
ตั้งใจเรื่องของ ค่าน้ำนะครับแล้วก็มั่นใจว่าเราเลี้ยงได้จริงๆแล้วก็เลือกที่ให้ถูกแล้วก็พยายามอย่าไปยุ่งกับเขาเพราะบางทีก็จะแบบซนเอางี้คนเราซนเยอะนะ <chuckles> จากกับหลายๆคนของลูกค้าผมนี่ก็ซนเยอะ
อืมอาจจะมีการโยกย้าย
ถูก
หาตำแหน่งใหม่
ใช่
บางทีเรานั่งดูอยู่เอ๊ะมันอาจจะขาดอะไรไป
อา แล้วก็ไปเปลี่ยน
ก็โยกเสียเลย อืม
คือสมมุติว่าไอ้อันเนี้ยวางกันตรงเนี้ยเดือนหนึ่งอะ
อืม
มันจะแตกต่าง กับการที่ย้ายไปย้ายมามากๆอย่างปะการังบางตัวเนี่ยผมพูดเลยว่าผมให้ย้ายเลยนะคือคิดว่าจะอยู่ตรงนี้แหละลงเลย จะอยู่ตรงนี้แหละลงเลยอย่าไปย้าย ย้ายไปย้ายมานี่มีปัญหายิ่งย้ายยิ่งตาย
อืมก็อาจจะต้อง เลือกตำแหน่งให้ดีก่อนเลยในช่วงแรก่
ใช
แล้วก็เรื่องตำแหน่งตรงนี้ ก็ต้องให้มันกว้างนิดหนึ่งเพราะว่าเขาจะมีการเจริญเติบโตที่ค่อนข้างไวด้วย
ประมาณหนึ่ง ใช่ อ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ มีคนถามมาว่า เห็นผมใส่ถุงมือ ตอนเราจับปะการัง
อา
ถามว่ามีพิษไหมเขาถามแบบนั้นเราบอกว่าไม่นะเราไม่ได้แพ้พิษขนาดนั้นเพราะเราไม่ได้เอาเข้าปาก
ครับ
สิ่งที่ผมใส่ถุงมือเพราะว่าเรากันเรื่องเนื้อเยื่อครับเนื้อเยื่อของปะการังเองไม่ได้เป็นเนื้อเยื่อเรานะ
อา
มากกว่า เราเลยใช้ ไม่ได้ใช้มือเปล่าในการจับแค่นั้นเลย
ก็คือเป็นการป้องกันเขาด้วย
ใช
หรือว่าเนื้อเยื่อหลุดร่อนติดโรคอะไรแบบนี้
่ อืมใช่เพราะบางทีเราอาจจะไม่รู้ว่ามือเราไปทำอะไรมาหรือเขามีอะไรหรือเปล่าเงี้ยเราก็ไม่นั่นเราก็ใช้ถุงมือแค่นั้นเอง
ก็เป็นการป้องกันโดยรวมแล้วอะ
ใช่ๆ
โอเค ก็งั้นเดี๋ยวผมมาสรุปให้นะครับผมสำหรับการเลี้ยงสตาร์เขียว นะครับหรือว่า Green Star Polyp ตัวนี้จริงๆก็เหมาะกับมือใหม่นะครับเป็นปะการังที่ทนทาน
ใช่
ก็หลายๆคนที่ถามเข้ามาว่าสตาร์เขียวเนี่ยเป็นปะการังที่รุกรานหรือเปล่าตรงนี้ต้องเปลี่ยนคำใหม่ว่า เป็นปะการังที่เจริญเติบโตไว
อาถูก
นะครับอาจจะต้องเลือกตำแหน่งการวางเขาเนี่ยไว้นิดหนึ่งว่าตำแหน่งนี้เนี่ยมันจะ พอดีกับการขยายตัวของเขาด้วย
ใช่
นะครับ ส่วนเรื่องศัตรูของเขาก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็นพวกปลาผีเสื้อ
อืม
Angel นะครับหรือว่า
ใช่
จะเป็นพวกปูบางชนิด
อืมครับ
ตรงนี้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งหรือว่าใครมีปลา Angel มีปูด้วย
ใช่
ส่วนในเรื่องของการขยายพันธุ์นะครับตรงนี้ที่คุณเอ็มทำบ่อยๆก็คือการเลี้ยงรวมกัน แล้วก็ดูแล NO3 นะครับไม่ควรต่ำกว่า10
ใช่
เลี้ยงไฟกลางกระแสน้ำไม่แรงมาก ก็จะทำให้เขาเนี่ยเจริญเติบโตแล้วก็ เบ่งบานได้มากขึ้น ส่วนมือใหม่นะครับผมแนะนำคือดูแลค่าน้ำให้ดีค่าพารามิเตอร์นะครับแล้วก็
อืมใช่ๆถูก
อย่าไปย้ายเขาบ่อย พยายามวางตรงไหนก็
สำคัญมาก
อยู่ตรงนั้นเลย
ใช่
ก็จะเป็นพื้นฐานในการเลี้ยงของสตาร์เขียวนะครับ
ครับ
ครับผมยังไงก็เช่นเคยนะครับหากใครมีคำถามที่เรายังไม่ได้ตอบลงไปตรงนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยได้เลย
อืม ใช่หรือว่าถ้าไม่เข้าใจก็พิมพ์สอบถามได้ตลอด
ได้ตลอดนะครับเราต้องบอกว่าเราได้ตอบคำถามเองเลยนะครับก็คือให้คุณเอมาตอบให้เลยนะครับหรือว่าจะทักเพจทักแชตเข้ามาก็ได้
ใช่เพราะว่าทางเรามีแอดมินตอบอยู่ตลอดเวลา
คอยดูแลให้ด้วยนะครับโอเคยังไงวันนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลตรงนี้มากๆเลยครับเชื่อว่าน่าจะมีประโยชน์แน่นอนสำหรับใครที่อยากเริ่มต้นเลี้ยง
และนั่นคือเรื่องราวของสตาร์เขียว สิ่งมีชีวิตเล็กๆที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความงดงามและพลังแห่งชีวิต จากมหาสมุทรอันกว้างใหญ่สู่ตู้ปะการังในบ้านของเรา สตาร์เขียวสอนเราถึงความอดทน การปรับตัว และความสมดุลของระบบนิเวศ หากคุณสนใจเรื่องราวสัตว์ทะเลชนิดอื่นๆ หรือมีคำถามเกี่ยวกับการเลี้ยงปะการัง คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เราพร้อมตอบทุกคำถาม และถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Phitsanulok Reef ไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับโลกใต้ทะเลในตอนต่อไป ในโลกแห่งความเปลี่ยนแปลง สตาร์เขียวสอนเราว่า ความเรียบง่ายไม่ได้หมายถึงความอ่อนแอ แต่คือพลังแห่งการดำรงอยู่ที่แท้จริง เหมือนพรมเขียวที่คลี่คลายไปอย่างช้าๆ แต่แน่นอน ครอบคลุมทุกพื้นที่ด้วยความเพียร นั่นคือปรัชญาแห่งการเติบโต แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ